และเยาวชน วุฒิสภา วุฒิสภานะครับ คุณธนวรรณทองสุขโชตินะครับท่านที่ปรึกษาสมาคมนะครับท่านเลขานุการ นายกเมืองพัทยาท่านวิทยากรนะครับท่านผู้บริหารต่างๆเนี่ยนะครับมีทั้งคุณนะครับแล้วก็มีทั้งโทษมหันต์นะครับวันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรการรู้เท่าทัน ภัยออนไลน์นะครับความเข้มแข็งที่สร้างได้นะครับได้ได้เป็น ได้เป็นผู้แทนของทางภาคของผู้บริการทางภาคของคณะครูอาจารย์เดียวแล้วนะครับก็จะต้องมีในส่วนของผู้ปกครองแล้วก็ ในภาคีเครือข่ายทุกๆภาคส่วนนะครับเพราะว่าแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็มาพร้อมกับเรื่องของ พวกอาชญากรอาชญากรรมของเด็กเยาวชนด้วยนะครับเพราะปัจจุบันในการเข้าถึง การเข้าถึงสื่อก็คิดว่าหลังจากที่ เราได้ ผ่านการอบรมในครั้งนี้ประโยชน์ต่อตนเองและก็ผู้เรียนนะครับต้องขอขอบคุณ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับที่ทำให้ผู้เข้าอบรมในครั้งนี้ด้วยนะครับโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์
ร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และการรู้เท่าทันสื่อค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้
ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับแต่นี้ไปมั่นว่าจะร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมและขับเคลื่อนให้โครงการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และการรู้เท่าทันสื่อในเด็กและเยาวชน บรรลุวัตถุประสงค์
ขอบคุณท่านผู้บริหารเมืองพัทยาแล้วก็ท่านผู้บริหารสถานศึกษา
มองหน้าท่านผู้บริหารทุกๆท่าน มองหน้าการศึกษาทุกๆท่านแล้ว มองเห็นพลัง มองเห็นออร่านะคะแล้วก็สัมผัสได้เลยว่าทุกๆท่านนั้นมีความรักและ